นายอำเภอสังขละบุรีนำเจ้าหน้าที่บูรณาการกำจัดเศษสวะออกจากตอม่อสะพานมอญหลังกระแสน้ำพัดเหตุฝนตกติดต่อกันหลายวัน วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และนายชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรายงานจากนายปรีชา จิรวงศ์สุธารมณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิว่า ช่วงเวลา 8:45 น.ถนนทองผาภูมิ ปิล็อก บริเวณเส้นทางขึ้นไปหมู่บ้านอีตองหลักกิโลเมตรที่ 18-19 มีดินสไลด์และต้นไม้ล้มทับเส้นทางการสัญจร จึงให้หมู่บ้านอีตองกลุ่มโฮมสเตย์ประชาสัมพันธ์แจ้งนักท่องเที่ยวและประชาชนชะลอการใช้เส้นทางดังกล่าว เป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย จากนั้นได้ประสานงานไปยังนายยุทธพงศ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลปิล็อก เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกาญจนบุรี และผู้ใหญ่บ้านนำกำลังและเครื่องจักรเร่งเข้าตัดต้นไม้ที่ล้มและเคลียร์ดินที่สไลด์ลงมาบนถนนเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการหากเส้นทางสามารถสัญจรไปมาได้จะรายงานให้ทราบต่อไป วันเดียวกันนี้นายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่อส.อำเภอสังขละบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี เจ้าหน้าที่ร้อยตชด134 เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีรวมถึงผู้ประกอบการชมรมเรือนำเที่ยวชุมชนบ้านวังกะและจิตอาสานำเรือออกจัดเก็บเศษสวะที่ลอยมาตามกระแสน้ำมาติดที่บริเวณตอม่อของสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์สะพานพังถล่มซ้ำรอยเมื่อปี 2556 ด้วยการนำเรือหางยาวพร้อมกำลังคนผลักดันท่อนไม้เศษไม้ไผ่วัชพืชและขยะให้ลอยไปกับกระแสน้ำการร่วมมือร่วมใจกันในครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีขณะเดียวกันพบว่าฝนได้ตกลงมาในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานนับสัปดาห์ทำให้ปริมาณน้ำที่บนยอดเขาที่สูงชันไหลลงสู่ลำห้วยโรคีและรันตีซึ่งเป็นลำน้ำสายหลักไหลลงสู่แม่น้ำรันตีและแควน้อยปัจจุบันน้ำเริ่มเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาบ้างแล้วแต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของประชาชนโดยนายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรีได้สั่งการให้นายสมชายวุฒิพิมลวิทยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์และกำลังจิตอาสาเอาไว้ให้พร้อมหากเกิดอุทกภัยน้ำท่วมขึ้นสามารถเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะท้องที่บ้านเสน่ห์พ่องหมู่ที่ 1 และบ้านเกาะเสดิงหมู่ที่ 3 ตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยที่สุด